สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทูชั่นนาวขอนำผู้ชมไปติดตามการถ่ายทอดสดครับศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกครับหรือว่าไทยลีก2นะครับวันนี้ที่ สนามห้วยม้าสเตเดียมนะครับแพร่ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงครับเปิดบ้านรับการเยือนของเกษตรศาสตร์ FC ครับ เอาละครับ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นทางฝั่งของทีมเยือนเป็นฝ่ายเริ่มก่อนจากซ้ายไปขวานะครับคอยถ่ายและตะกอทองแก่ครับจากขวามาช่วยไว้ก่อนครับ เอาละครับเกมรับของเกษตรยังลงมาไม่ทันทุ่มเร็วมาสวยมากจังหวะนี้จับแล้ว ขวาว่างอยู่ไม่ให้เลือกยิงเองเรียบร้อย 1-0 เลยครับโอ้โหแพร่ยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วจากเดชามูฮัมหมัด จากการทุ่มเร็วซึ่งการลูกทุ่มเนี่ยมันไม่มีล้ำหน้าอยู่แล้ว
โอ้โห ใช่ครับ
เนี่ยจังหวะโต้ขึ้นมา
แบ็คขวาหายไปไหนครับของเกษตรศาสตร์ครับโอ้โหลงมาไม่ทันนะครับ แต่ว่าต้องชมลูกนี้นะครับดูจังหวะดึงบอลครับของนิชา2คนนะครับที่มาประกบแต่ว่าเขาดึงแล้วยิง
ถึงจังหวะรอไว้ครับคืนย้อนมาครับวลาดอนก็ให้อาทิตย์หวดยาวมาเลยเอา หวดแม่นด้วยครับเศรษฐวุฒิได้เลยครับเศรษฐวุฒิวงสายตัวอ้อมหลังมาแล้วนะครับ ยิงลูกนี้กระชอกเอ้ากระชอกแบบนี้แตะไม่ผ่านครับโอ้โหยังช่วยได้ดีครับ
มาดูลูกยิงครับของ โอ้เศรษฐวุฒิครับได้กดด้วยขวาและบอลหลุดนะครับ ธีรวุฒิเกือบพลาดไปครับแต่ว่ายังดีครับ
อ้าวแล้ว ตัดขึ้นมาจังหวะนี้เปิดของจักรพันธ์พรใสนะครับแล้วอดิศักดิ์สอดขึ้นมาโมงลูกนี้มันข้ามคานออก จักรพันธ์ลุยเองครับจักรพันธ์หลอกทีนึงแล้วหยอดลูกดีได้โขกแล้วก็เรียบร้อยเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับจักรพันธ์พรใสครับเปิดให้กับอดิศักดิ์ไกรสอน
โอ้โห สองประสานนะครับนี่ครับดูอีกครั้งครับจักรพันธ์พรสายนู่นอยู่ซ้ายแล้วยกมาขวานะครับเนี่ย แล้วเปิดมาลูกนี้โอ้โหสองคนเอาไม่อยู่ครับดูจังหวะหลอกครับลูกนี้แล้วก็เปิดผ่านมานี่ครับ เทคตัว
บอลมาที่เดชามูฮัมหมัดเดชาเปิดยัดเข้ามาบอลผ่านหน้าประตูไปโอ้โห
โอ้โห
เศรษฐวุฒิตามไปเล่นได้ครับเศรษฐวุฒิเปิดสวนกลับมาคราวนี้ได้โขกแล้ว บอลออกหลังครับ โดนบินเนอร์นะครับ
มูฮัมหมัดครับจับบอลได้แล้วก็เปิดยัดเข้าไปตรงกลางและผ่านหน้าประตูไปหมดเลยครับแต่ว่าความเร็วของเศรษฐวุฒิวงศาได้ไปเกี่ยวบอลมาได้แล้วก็เปิดเข้ามาแล้วจังหวะ
จักรพันธ์รออดิศักดิ์เลือกตัววิ่งหลอกแล้วโอ้โหให้ไหมไม่ให้แล้วยิงโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดเลยครับภัคพลครับเกษตรศาสตร์แซง2-1
ไม่ล้ำหน้านะครับจากพันบอลสายแล้วจ่ายเข้ามา ลูกละโล่งๆเลยครับขวาก็ได้ครับแต่ว่าตัดใจยิงเองครับกดด้วยขวาครับขาตายไปแล้วครับสุภวัฒน์ศรีโนไทยผู้รักษาประตู ดูครับแต่ง2จังหวะแล้วยิงด้วยขวาครับ
ปูนกินไปยืนขวาอีกแล้ว แล้วก็เอา วรุษไปยืนเซนเตอร์นะครับ เปิดเอ้าลูกนี้โล่งๆเอ้าโอ้โหไม่หายยิงเซฟยิงเซฟจากเส้นตะวันโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ข้ามคานไม่ได้ประตูสังงานครับแพร่
โอ้ดีไปแย่งยิงเนี่ยครับได้หม่งแล้วบอลไปชนเสาครับไม่เป็นใจให้แพร่ครับดูครับได้หม่งจ่อๆเลยครับบอลไปชนเสากระดอนมาแล้วยิงซ้ำไปนะครับลูกนี้โอ้ของอาทิตย์นะครับแล้วบอล
โอ้ยเหลือเชื่อครับ
ปฏิกระดอนมาเข้าทางผู้เล่นแพร่นะครับแล้วโอ้ไปแย่งกันยิงอีกนะครับบรูโน่เอลิเก้นี่นะครับ
โอ้โห แล้ว ก็หมดเวลาครับโอ้โหเกษตรศาสตร์ FC ครับ บุกมาเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดได้สำเร็จครับ